รัฐบาลมีนโยบายลดความเหลื่อมล้ำ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และคณะกรรมการต่างๆ ครอบคลุมทุกระดับ โดยใช้ข้อมูล TPMAP เป็นเครื่องมือแบบมุ่งเป้า เพื่อแก้ไขปัญหาใน 5 มิติ ได้แก่ สุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงบริการของรัฐ จังหวัดบึงกาฬได้ขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ผ่านศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน จังหวัด อำเภอ คณะทำงานขับเคลื่อนรายมิติ ทีมปฏิบัติการตำบล ทีมพี่เลี้ยง โดยบูรณาการทุกภาคส่วน ตามประกาศวาระจังหวัด เพื่อแก้ไขปัญหาครัวเรือนเป้าหมายในปี 2568 จำนวน 1,025 ครัวเรือน ผลการดำเนินงานแยกเป็นรายมิติดังนี้ 1. มิติสุขภาพ จำนวน 311 ครัวเรือน ได้มุ่งแก้ปัญหาโภชนาการทุกกลุ่มวัย โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ครอบครัว บุคคลตามโครงการหมู่บ้านจัดการสุขภาพ 5D+ ได้แก่ การสร้างทางเลือกดี โภชนาการดี สุขภาพฟันดี กายใจดี สิ่งแวดล้อมดี และการเข้าถึงสื่อทางด้านสุขภาพ 2. มิติความเป็นอยู่ จำนวน 228 ครัวเรือน ได้แก้ไขปัญหาบ้านไม่มีความมั่นคง ด้วยการซ่อม สร้างบ้าน จากกาชาดจังหวัด อบจ. พมจ. สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สภาองค์กรชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3. มิติการศึกษา จำนวน 22 ครัวเรือน ช่วยเหลือด้านการมอบทุนการศึกษา มอบทุนกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน สร้างเครือข่ายการพัฒนาเด็กและเยาวชน 4. มิติรายได้ จำนวน 443 ครัวเรือน ส่งเสริมการฝึกทักษะอาชีพ สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์การประกอบอาชีพจากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง โครงการส่งเสริมอาชีพสำหรับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ โครงการสร้างสัมมาชีพชุมชน ส่งเสริมการออมและพัฒนาทักษะทางการเงิน เงินกู้ยืมทุนประกอบอาชีพคนพิการ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ โคกหนองนา ตลาดศาลากลางสร้างสุข ส่งเสริมรายได้ชุมชน 5. มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ จำนวน 81 ครัวเรือน โครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐได้โดยไม่ต้องเดินทางไกล ลดภาระค่าใช้จ่าย เพิ่มโอกาสในการรับข้อมูลข่าวสาร และรับฟังเสียงจากประชาชนโดยตรง ติดตามเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ ผู้พิการ มอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น จังหวัดบึงกาฬยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในการขับเคลื่อนภารกิจขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน โดยใช้ข้อมูล TP-MAP เป็นเครื่องมือหลัก และเน้นการทำงานแบบบูรณาการจากทุกภาคส่วน เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกระดับ
สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ